ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตปลานะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ในตู้นะครับ ตอนนี้มาลาวีก็ หมอมาลาวีนะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวอาหารที่หมอมาลาวีกินไม่หมดนะครับ ผมก็จะตักไปให้พวกปลาบึกพวกสวายพวกอันเทโพนะครับ ก็เพิ่งให้อาหารเสร็จไปนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำตู้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำให้กบ แล้วก็เพิ่งให้อาหารกบเสร็จนะครับ เป็นกบฮอนฟอกนะครับ ก็ได้ย้ายตะกำ ทั้งตะกำหน้าแดงแล้วก็ตะกำเสือดาวครับ เอามาไว้ในตู้ปลาบึกนะครับ ให้เขากินพวกเศษขี้ตะไคร่พวกเศษอาหารเหลือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกำหน้าแดงนะครับ ก็ต้องขออภัยครับถ้าเกิดกล้องไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกำเสือดาวครับ มีการเล่นกล้องครับ โชว์เงี่ยงพิษนะครับ ก็ระบบปั๊มผมก็จะเป็น2จังหวะนะครับ ก็เป็นตัวกรองครับ แล้วก็จะเป็นแบบพ่นออกซิเจนครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเหยื่อครับ อันนี้ก็สมาชิกใหม่นะครับ เป็นชะโดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเพิ่มอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ก็เพิ่งให้ปลาเหยื่อเขากินไปครับ มันก็อาจจะมีเหลือมากนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่รักสัตว์รักนี่นะครับ ก็ ไม่ขอดราม่านะครับ ก็มันมีหลายวิธีนะครับ ก็อาจจะให้เป็นพวก เนื้อไก่ชิ้นหมูชิ้นปลาก็ได้ครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ให้เขากินก็ได้ครับ ฝึกเอา บางคนก็ ฝึกแบบให้กินเป็นพวกอาหารเม็ดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ระบบไฟผมก็ จะมี2ระบบครับ เป็นไฟขาวครับกับ แสง UV สีน้ำเงินนะครับ ถ้าปิดไฟให้มืดนี่ก็จะดูสวยอีกอย่างนะครับ ไฟอย่างนี้ต้องเลี้ยงเป็นพวกปลาลีออนนะครับ อันนั้นจะสวยมากครับ ก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนะครับ ก็พอทำใจได้อยู่ครับ ที่ไปคูเผือกตาแดงจากไปนะครับ ก็ตอนที่ไปรับน้องชโดมาครับ ก็ ที่ร้านนั้นก็มีคูเผือกแดงนะครับ พนักงานร้านก็ถามว่าจะเอาไหมผมก็ ตอบไม่เอานะครับ ก็คือก็สงสารครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่นานมากครับ ก็ให้ชมดูความสวยงามของปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวยเผือกตาแดงนะครับ ตอนที่ได้น้องมาใหม่นี่มี2ตัวครับ คือสภาพน้องผอมมากครับ ที่ผมได้มา แต่ตอนนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นทรง short body นะครับ แต่ก็ไม่ short เท่าไหร่นะครับ พอดีผมต้องเปลี่ยนตะแกรง สลับกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าชะโดมันตีน้ำครับ น้ำแบบ เพราะตู้ผมนี่เป็นตู้อัดนะครับ เป็นไม้อัด ตอนนี้ก็ พองพวนะครับ แต่ก็แห้งนะครับ ตอนนี้ก็ปกติครับ แต่ถ้าโดนบ่อยๆก็ไม่ดีครับ อาจจะพังได้นะครับ ก็ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ส่วนมากถ้าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ให้ใช้เป็นขาเหล็กนะครับ ขาตัวรองตู้นะครับ อันนี้พอดีว่าผมไม่มีขารองตู้ครับ ก็เลยใช้ตู้เสื้อผ้านะครับ แต่ก็ใช้มาหลายปีครับ ตู้ใบนี้ครับ ก็ถือว่าทนมากครับ กบก็เพิ่งให้อาหารเสร็จนะครับ ผมก็จะเอามาไว้แบบเป็นคอนโดเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งกินอาหารเสร็จไปนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำอะไรเรียบร้อย ก็ว่าจะเอามาเพิ่มอยู่ครับมาลาวีนะครับ ก็ให้ไงก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ให้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ช่วยกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ให้ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ให้ก็ขอบคุณครับ